สวัสดีครับภูมิรถสวยกลับมาอีกแล้วนะครับท่าน วันนี้นะครับมากับสายลมและสายฝนนะครับโอ้โหสุดยอดมากๆเลยครับเดี๋ยววันนี้ขออนุญาตนะฮะ เอารถสวยๆมานำเสนอให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้ชมกันนะครับก่อนที่ฝนจะตกนะครับผม วันนี้จะเจอเจ้า Toyota Altis นะครับผม เครื่อง 1.8 ตัว G นะครับปี 2015 บอกเลยคันนี้รถสวยเดิมทั้งลำนะครับที่สุดในตลาดนะครับและก็ราคาเร้าๆนะครับ 250,000 มีทอนแน่นอนและก็เงินสดในกำรอได้เลยนะจ๊ะเชิญชมเลยครับ นี่คันนี้นะครับมาด้วย หน้าตานะครับโอ้โหสุดยอดเลยนะครับกระจังหน้าโครเมียมไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับไฟตัดหมอกมีให้นะครับผมบอกเลยว่าสีเทาเนี่ยมันสวยจริงๆนะครับสำหรับ Toyota Altis เดี๋ยวเชิญชมด้านข้างเลยครับ นี่ครับ คันนี้นะครับมาด้วยล้อแม็กเดิมโรงงานนะครับขนาด 16 นิ้วนะครับและก็รัดยางใหม่4เส้นนะครับโอ้ยนี่ครับเครื่อง VVTi นะครับ Duo นะครับผมไปครับเดี๋ยวเชิญชมไปรอบๆคันเลยครับ Toyota Altis นะบอกเลยว่าใช้ดีมากๆนะครับนี่ เชิญชมด้านท้ายครับ ตูดยังขนาดนี้แล้ว ห้อง โดยสารจะขนาดไหนนะครับบอกเลยคันนี้ภายในโคตรสวยเชิญชมเลยครับไป คันนี้นะครับโอ้โหบอกเลย เลขไมล์แค่ 210,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับหน้าจอมีให้นะครับผม เกียร์ออโต้นะครับบอกเลยคันนี้เป็นเครื่อง 1,800 นะขับดีขับมันแน่นอนภายในเรียบร้อยสะอาดเบาะแน่นๆนะครับ ภายในนะครับยังขาวจั๊วขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวเชิญชมห้องเครื่องเลยครับไป บอกเลยว่าตัว G นะครับเด็ดๆแน่นอนคันนี้ นี่ ห้องเครื่องนะครับ คานเดิมอาร์ครบน็อตไม่ขยับนะครับ ห้องเครื่องแห้งๆนะครับ แบตเตอรี่ใหม่ ฝาเดิมโรงงานนะครับบอกกันเลยว่าคันนี้สุดยอดมากๆนะครับ เดี๋ยวมาลองฟังเสียงเครื่องครับว่าจะหวานเจี๊ยบขนาดไหนนะครับไป เป็นไงครับเครื่อง Duo VVTi นะครับ 1,800 ซีซีนะครับผมบอกเลยว่าคันนี้นะครับ เครื่องนิ่งกิ๊บนะครับ บอกเลยว่านิ่งมากๆนะครับ สุดยอดเลยนะครับของเรานะครับภูมิรถสวยขายเฉพาะรถสวยเครื่องแห้ง เกียร์ดีแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับผมบอกเลยว่าสุดยอดแน่นอนนะครับเดี๋ยวขออนุญาตดับเสียงเครื่องแล้วก็มาฟังเสียงราคาแบบชัดๆนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้อง ไปกล้องนะครับผม วันนี้นะครับ เจ้า toyota Altis นะครับ เครื่อง 1.8 Dual นะครับ ปี 2015 ตัวท็อปนะครับผม ผมขอเสนอราคาขายแค่ 239,000 บาท ย้ำ 239,000 บาทนะครับ บอกเลยราคานี้ถูกที่สุดในตลาดแน่นอนนะครับ ใครสนใจนะครับ ติดต่อได้ทางเบอร์โทร Line แอด Facebook หรือ TikTok หรือจะเป็น YouTube นะครับ ติดต่อเราเข้ามาได้นะครับ บอกเลยภูมิรถสวยจัดเต็มให้แน่นอนนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก่อนที่ฝนจะตกนะครับ กราบลาไปกอดเมียพักผ่อนกินข้าวก่อนนะจ๊ะ สวัสดีครับ